สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพง สู่หม่องสู่แจค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หาอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาค่ะ นานี่อยู่แถวโซนกกกระโดนเนาะค่ะ กะแก่เป็นทุ่งรวงทองแล้วนะคะตอนนี้ ค่ะ หลังจากที่ไปนู่นนี่นั่นอยู่ บ่ได้ลงไฮ่ลงนานี่ มาเห็นอีก นี่ก็เหลืองแล้วนะคะ นี่คือนาหนองทหาร กะเทิงลุ่มเทิงน้ำเนาะค่ะพี่น้องป้องปาย ค่ะ นี่เป็นนาหนองทหารเด้อค่ะ ก็พอเกี่ยวแล้วเป็นข้าวเหนียว ข้าว กข 6 ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นนาฮ่องฝายนาตาแหก ที่ลิลลี่ดำตำอิดตำกอเลยเนาะค่ะ นี่คือนาตาแหก นี่ก็พอเกี่ยวแล้วก็เป็นข้าวเหนียวข้าว กข 6 ค่ะ อันนี้เป็นนาฮ่องฝายนะคะพี่น้อง อยู่ทางติดป่าค่ะ ซ้ำๆกันเบิดเนาะค่ะ เทิงข้าวเจ้าข้าวเหนียว ค่ะ นาแถวนี้เป็นนาที่หม่องปลูกหมากอื้อนะคะพี่น้อง ค่ะ มาแล้วก็มีเหลือหมากอื้ออยู่หน่วยหนึ่งค่ะ พอบ่เสียเที่ยวมาเลาะนามื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะ ส่วนหม่องนี้ค่ะ เป็นนาโนนกกขาวเด้อค่ะพี่น้องป้องปาย นาโนนกกขาวนี่ แต่ก่อนที่แฟนประจำสิฮู้นะคะ แต่ก่อนสิมี นี่เคยเว้าให้ฟังค่ะ เป็นกกขาวใหญ่เนาะค่ะ คือในปีนี้งามอีหลีค่ะ เฮ็ดนามานี่ โนนกกขาวมีปีนี้นะคะ ข้าวงามอีหลีจนล้มค่ะ แต่ก่อนนี่หว่านเอานี่สิบ่ได้เกี่ยวค่ะ ค่ะ ปีนี้สุดยอดเลยค่ะ ความงามค่ะ เดี๋ยวเมือทางบ้านเด้อค่ะ ทางเห็นนี่คือทางบ้านอยู่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นนาหนองหินเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะปีนี้ ฝนดีค่ะก็ เขาก็ลงเขาก็งามลงใส่น้ำเลย ค่ะคักอีหลีค่ะปีนี้โอ้ยพุ่นน่ะ นี่คือนาหนองหินค่ะ
ค่ะนี่คือกกส้มเสียว ใส่ต้มน่องงัว <laughs> น่องงัวน่องควายเด้อนี่ อยู่หน้าข่อยมีลาย กำลังออกดอก ค่ะนี่คือนาหนองหิน สภาพนาหนองหินตอนนี้ ก็พอเกี่ยวแล้วนะคะ กระทั่งผุ่นขึ้นก็ลงงามลายจนล่ม พุ่นนะ ตะเมื่อยตะเมื่อยเด้อพี่น้อง พะโล้ข่อยคักดำกับน้ำลังเดี่ยวน้ำลังหมู เกี่ยวกับนอนก่อนหมู
ค่ะส่วนนี้คือหมองตะกร้าเด้อค่ะพี่น้องป้องปาย ค่ะนี่คือ กำลัง กลุ่มกำลังเหลือง อีกบ่กี่มื้อนี่ก็พอเกี่ยวแล้วเนาะค่ะ ค่ะมองตะกร้านี่มอง ต้นกล้ารูปหัวใจข่อยก็บ่เห็นเนาะค่ะก็ เป็นอันเดียวกันเบิด ค่ะเก็บไอ้รูปหัวใจไว้ต้นกล้ารูปหัวใจไว้ ว่าสิเบิ่งงามๆก็บ่มีแล้วเนาะค่ะ คือซ้ำกันเบิดกับบ่แม่นหัวใจ <laughs> ค่ะ มื้อนี้พาชมไร่ชมนาเด้อค่ะ จักหน่อยก็สิบ่เห็นแล้วเนาะค่ะ ก็สิเกี่ยวแล้ว แต่ก็บ่ง่ายเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ลงมาก็เก็บภาพไว้ค่ะ นี่คือข้าวกำลังแก่เนาะค่ะ กำลังฮวงกำลังสุก เต็มถุงเลยเนาะค่ะ โอ้ย ก็สิได้เกี่ยวบ่ทัน เอาบ่ทันแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ลงนำแล้วค่ะ ในนาส่วนต่างๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ลิลลี่ก็พามาเบิ่งค่ะ ค่ะ ยายลิลลี่ผู้นาหลายเนาะค่ะพี่น้อง ดำก็แล้วนำหลังบ้านเมือง บาดเกี่ยวนี่ก็สิแล้วนำหลังบ้านเมือง คือเก่าเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ ปีนี้บ่ได้ใส่ข้าวดอค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียว กข 6 กับข้าวเจ้าหอมมะลิค่ะ จำนวนก็ 10 กว่าไร่เนาะค่ะ ประมาณ 18 ไร่เนาะค่ะ คือมื้อนี้เต็มถุงเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าลิลลี่สิเกี่ยวบ่ได้เบิดบ่เนาะ <laughs> ค่ะ ปีนี้บ่มีเงินจ้างเลยค่ะพี่น้อง ก็สิได้สู้ๆ คือเก่าเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมค่ะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย